ผมสุขสำบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านป่านะครับวันนี้ ขึ้นโคกนะครับเลาะหาเห็ดคือเก่านะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มาเก็บ แล้วก็เว้นช่วงไป มือนึงนะครับมื้อนี้ขึ้นมาปู้นะครับ สุดยอดเลยนะครับผมพูดนะ นะครับมีกระดอกงามๆนะครับ ทิ้งช่วงไปเมื่อเดียวนะครับ ปรากฏว่าเห็ดก็ออกมาหลายนะครับ ผม ครับ นะครับผมนี่แมนเบิดเลยนะครับ ครับผม งามๆอันนี้ก็แมนครับ นะครับดอกน้อยๆอยู่นี่ครับ แต่ว่าเมื่อนี้รู้สึกว่า ดอก เทาหลายนะครับ เพราะว่าเว้นช่วงมานะครับแล้วก็บ่มีผลได้ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ดอกงามๆนะครับผม ก็แมนครับ ครับผมอันนี้ก็แมนครับ เนี่ยจิงกือนะครับ เกือบเต็มตาแล้วครับเรื่องดอก บานเนี่ยดอกนุ่มแน่นะครับผม หลายครับครับมื้อนี้ครับเนี่ยนะครับตอนแรกก็นึกว่าที่มีคนขึ้นมานะครับเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้มาเบิ่งนะครับบ่ได้มาส่องเบิ่ง ก็คิดว่าสิมี พี่น้องเพื่อนขึ้นมาเก็บอยู่ดอกนะครับก็เลยบ่ขึ้นมา มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับอู้ นะครับหลายคักนะครับ ครับผมนะครับ กระดอกกำลังงามอยู่นะครับผม เป็นดอกกำลังงามนะครับ งามอยู่นะครับ ใส่เม็ดจิ้มขึ้นมานะครับผม ดอกกำลังงามนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ นี่คือดอกกำลังงามอยู่นะครับผม แล้วก็นี่ดอกบานนะครับบานกับพ่อเอาได้อยู่ครับ นี่อันนี้เถา นี่ก็ดอกน้อยนะครับ อันนี้มูลครับ อู้มันนี่หลายคักนะครับถือว่าหมันเติบนะครับ มาแต่เช้านะครับยังบ่มีคนขึ้นมาอยู่นะครับแต่ว่าก็มีพี่น้องเพิ่นขี่รถออกหาเก็บเห็ดด้วยกันแต่ว่าก็ไปคนละหม่องคนละแจนะครับ ไปตามไม้ที่เจ้าของคิดไว้นะครับผม ครับผม ย้ายหมองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาสู่จุดหมายที่สองนะครับในการหาเห็ดมื้อนี้นะครับ หมองแรกก็ได้เกือบเต็มตาแล้วนะครับแต่ว่า เห็นไปอีกหมองนึงนะครับ มาเมื่อกันก่อนยังดอกน้อยอยู่นะครับมื้อนี้น่าจะดอกใหญ่แล้ว มาลุ้นไปนำกันครับผม ว่า สีใหญ่คือคิดบ่ครับผม ครับผมอีกช็อตหนึ่งครับ ช็อตนี้ นะครับเป็นจุดหมายใหม่นะครับก็มีกระดอกงามๆอยู่นะครับผม ครับแต่ว่าเจ้าถิ่นกับไรนะครับผม
จ้ะ ป้า เงี้ยปีคนจะสิเต็มกระตา
ที่เอาอยู่นี่มันบ่เนี่ย
หลายหมองอยู่ครับ มาจากเมืองอื่นน้ำนะครับแต่ว่าหมองนี้ก็มา
อืม
นะครับผมกำลังดอกงามๆนะครับ
เป็น
ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
ใส่คักได้แน่
นี่คือจุดหมายใหม่นะครับ
ไม่เหลือเบิ่งกระตาเราเด้
ไปหามาแต่ทางไหนแน่
ตอนนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งน้ำนะครับผม ครับผมอีกช็อตหนึ่งงามๆนะครับ เป็นดอกงามๆนะครับผม นี่นะครับ ตุ่มๆอยู่นะแกงแซ่บนะ น้อยนะครับ ดอกต้นมีแกงหวานนะครับผม ครับงามงามนะครับ ครับผม พออีก หมองหนึ่งนะครับก็เริ่มเป็นดอกน้อยๆนะครับปีน้อยๆอยู่นะครับ อันนี้คือเห็ดแป้งนะครับ แกงแซ่บเพื่อกันครับผม ก็จะเอาเฉพาะดอกที่พ่อกินได้นะครับดอกน้อยก็เอาไว้ถ้าเก็บเมื่อหนาครับ ครับผมนี่ดอกบานๆนะครับ บานอยู่แต่ว่ากันยังบ่ทันถึงกับว่าล้างบ่ได้นะครับ สามารถ กินได้อยู่ครับนี่ครับ ครับผม งามๆนะครับ ครับผมช็อตนี้ก็ดอกใหญ่งามๆนะครับ สองดอกนะครับมองนี่นะครับผม แกงแซ่บครับ นี่ก็งามๆนะครับผม ครับผมช็อตนี้นะครับเจอเห็ดละโงก ขาวดอกหนึ่งนะครับแล้วก็มีเห็ด หน้ามุมน้ำนะครับดอกค่อนข้างจะเทาแล้วนะครับ แต่ว่า เห็นพี่น้องในเบื้องนะครับเห็ดละโงกขาว ครับ ขันย่างมันออกนี่ออกคักนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ไม่ ก็ถือว่ายังบ่ทัน ออกหลายเอาจะมาชิมร่างดอกสองดอกนะครับอันนี้พ่อดอก ดอกบานแล้วดอกว่าแง่นะครับผม คือเห็ดละโงกขาวนะครับพิสูจน์แล้วว่า ของแท้นะครับเห็ดละโงกขาวนะบ่เป็นเห็ดละงาก นะครับพอได้ไปแกงอยู่ครับผมแกงร่วมกันเนาะ ครับผมให้เบิ่งอีก ช็อตนึงนะครับ มามือก่อนเนี่ยนะครับมาหาเบิ่งอยู่นะครับแต่ว่าบ่เห็น เนื่องจากว่าบ่ได้เปิดพีใบไม้นะครับแต่มาเมื่อนี้เริ่มเฒ่าแล้วครับผม โอ้เสียดายนะครับ มามือก่อนบ่ได้เบิ่งคักนะครับ อ่านะครับเฒ่าแล้วก็บ่เอาแล้วครับผม ครับผมอีกช็อตนึงนะครับ งามๆนะครับผม ครับ ครับ มีจิ้มครับผม ออกมานะ ดอกงามๆไม่แย่นะครับผม แย่งามนะครับ โอ้เป็นตะสะออนนะครับแถวนี้ครับมาเมื่อก่อนนี่ บ่เห็นนะครับอาจจะเนื่องจากว่าบ่คิดว่าจะเกิดนะครับ ก็เลยบ่ได้สังเกตครับมาเมื่อนี้บานส่วนหนึ่งเถาส่วนหนึ่ง ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่า ในเห็ดหลายพอสมควรแล้วนะครับก็จะลง คู่นะครับ กลับบ้านนะครับผม มื้อนี้ถือว่าหมานนะครับถือว่าเป็นการ เก็บเห็ดหมานคักในครั้งแรกของปีนะครับ เพราะว่าเก็บที่ผ่านมาก็ ในแต่ละแก่งนะครับแต่มื้อนี้ได้เป็นตาครับผม หลายคนว่ายาโม่ไหลได้เป็นตาใส่หลักฐานออกมาเบิ่งดูกัน <laughs> นี่ครับผม เป็นตาอีหลีนะครับ นะครับ เบิ่งชัดๆนะครับผม มีเทิงดอกตูมดอกบานนะครับ ดอกบานก็ ครับผมตอนนี้ก็ลงมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการล้างเห็ด จนเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่คือเห็ดดอกตูมๆงามๆนะครับ นะครับนี่คือส่วนที่ เลือกเอาดอกตูมนะครับแยกกันกับดอกบานนะครับผมนี่คือดอกตูมเนาะนะครับ แล้วก็มีส่วนของดอกบานนำนะครับผม นะครับนี่ นะครับ ตูมกับดอกบานนะครับ ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แกงเป็นกระแสบอยู่แล้วครับนะครับสำหรับผู้ที่ ยังบ่ทันได้กินนะครับมากินน้ำอีสานบ้านป่าเด้อนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรายการนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามนะครับ ฝากเอาไว้แน่ก็แล้วกันนะครับสำหรับอีสานบ้านป่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ ใน YouTube ของอีสานบ้านป่านะครับขอสัญญาว่าตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับอาจจะช้าบ้างเพราะว่าบางครั้งบางคราวก็ติดภารกิจหน้าที่การงานนะครับแต่ว่าก็ จะตอบให้ทุกคอมเมนต์คือเก่านะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งทุกกำลังแรงใจนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีมีเงินใช้บ่เจ็บบ่จนสุขผู้สุขคนไปแล้วสวัสดีครับ